ยักษ์คนรักเก่าร้องโห ดวงคุณทำไมหนักแบบนี้เนี่ย ครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเข้ามาถาโถมคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ในปี 2568 จะอะไรขนาดนี้ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งถ้วยทองก็แปลว่าท่านมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย นะผมแต่ปัญหาต่างๆนะครับสิ่งต่างๆคนรักเก่าที่คอยเข้ามา ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านก็คือนะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งยักษ์ นะผมบางคนก็บอกว่า นะผมยักษ์ในดวงชะตามันจะเกิดโทสะ เกิดพละพลังเกิดอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมแล้วท่านทนไหวไหมล่ะโทสะนะผมแต่ยักษ์ยังร้องโหโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าโทสะ เขาเรียกว่ามันโดนกลั่นแกล้งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมันใช้เรื่องไหมเนี่ย ฉันไปทำอะไรคุณ ชาติที่แล้วผมไปทำอะไรคุณหรือยังไง มันถึงตามล้างตามผลาญกันไม่เลิก มันเป็นอะไรกันนักหนา ขออยู่ร่มเย็นเป็นสุขไม่เจอเรื่องราวต่างๆได้หรือไม่ บอกได้เลยว่าไม่ได้ ก็คนมันดื้อนะครับผมพูดได้ตายนะครับผมท่านก็แก้ไม่ได้ท่านก็ช่วยไม่ได้นะไปขอร้องจะไปกราบเท้ามันยังไม่เลิกเลย นะผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือปีศาจหมู่มารนางมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันคือปีศาจ นะผมมันจะไปสู่นรกภูมิเมื่อมันไปจากโลกนี้แล้ว เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งถ้วยทองไม่ใช่แปลว่าดวงชะตาของท่านไม่มีอำนาจบารมีวาสนาแต่มันโดนกดทับมันโดนกลั่นแกล้งมันโดนเหยียบย่ำ ยักษ์คนรักเก่าของท่านยังร้องโห ที่รักจ๋าไปทำอะไรไว้เขาเนี่ยถึงชาติที่แล้วเนี่ยมันถึงตามล้างตามผลาญเนี่ย นะผม ไม่ได้ไปทำอะไรน้องไม่ได้ทำอะไร น้องแค่เป็นตำรวจไปจับเขาไว้ในชาติที่แล้วมันเลยแค้นน้องมากชาตินี้มันเลยจะเล่นงานน้อง ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลอะไรแล้วยักษ์เขารู้ดีอยู่แล้ว นะผมมันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์คุณไปทำมนต์เสน่ห์คุณไปทำอะไรหรือเปล่ามันถึงจะเป็นไปตามนี้เพราะว่าดวงชะตามันตกตำแหน่งเดอะมูน นะผมมันตกตำแหน่งตัวท่านนั่นแหละในชาติก่อนครับในอดีตตกตำแหน่งแยกลงมาเป็นสัดส่วนออกมาแล้วตำแหน่งตัวท่านตกตำแหน่งถ้วยทอง อดีตชาติตกตำแหน่งเดอะมูนนะผมและอนาคตตกตำแหน่งราชสีห์ นะผมก็แปลว่าอะไรเอาดวงชะตาของสายลายมือกากบาทแปลว่าอะไร ก็แปลว่าท่านณเวลานี้ท่านได้รับถ้วยทองก็เรียกว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลและโอกาสสิ่งที่ใครบางคนที่จะกลั่นแกล้งตัวท่านเนี่ยมันก็เข้ามาด้วย นะผมเพราะฉะนั้นชาติที่แล้วเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ ไปทำเขาเอาไว้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ท่านก็ต้องไปอดโทษเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะผมไปขอขมากรรมก่อนนะอดโทษ นะครับอดโทษที่ไหนวัดสุทัศน์มีนะครับที่วัดสุทัศน์มีข้างหลังมีอดโทษนะครับ ค่าครูก็ไม่แพงนะ50 บาทหมอซันเห็นอยู่นะเอาไปได้ข้างหลังวัดสุทัศน์นะครับ ไปอดโทษก่อนนะครับเรื่องราวติดกรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติที่ไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่ชาติปางก่อนไม่รู้จะเป็นยังไงจำไม่ได้เราใครจะไปจำได้อะ ชาติที่แล้วเป็นอะไรมาทำอะไรมาจำไม่ได้มันเยอะแยะไปหมดนะ เพราะฉะนั้นอดโทษนะผมและดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนไป ยังไงตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยบุญกุศลวาสนาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมหวังดังใจหมายจะมีคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชู สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนเองมันเป็นลูกรักทวยเทพ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งในอดีตชาติจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันก็ท่านก็ทำเพื่อคุณงามความดี นะผมทำเพื่อคุณงามความดีทำเพื่อความรักทำเพื่อมนต์เสน่ห์ไม่เขาเรียกว่าไม่มีเจตนาไม่มีความตั้งใจ นะผมมันบังเอิญนะผมเรื่องบังเอิญไม่มีในลักษณะเป็นปีศาจหมู่มารไม่งั้นชาติที่แล้วนะผมไปทำแบบนี้ไว้มันต้องไปอยู่ในนรกสิมาเกิดบนโลกมนุษย์ได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนดีมาจุติบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนดีมาจุติ ไม่ได้มาจากนรกภูมิไม่ได้มาจากคนที่มาตกต่ำมาจากอสุรกาย มันดวงแบบนี้นะครับสายของเราเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะจ๊ะ ครับท่านเจ้าขาท่านทั้งหลาย FC ทั้งหลายท่านเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะคะ นะผมเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทอง ส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนานะครับขนาดยักษ์คนรักก็บอกว่าท่านเตรียมตัวได้เลยคนรักเก่าร้องโห จัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรรู้ไหม ตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวร เอาผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวมันตามตื้อไปตลอดชีวิตอะท่าน เหนื่อยไหมล่ะ ท่านเหนื่อยแล้วพิมพ์คอมเมนต์บอกหมอซันด้วยเหนื่อยแบบไหนนะครับละเลงเต็มที่เลยหมอซันอนุญาต นะครับเหนื่อยแบบไหน นะผมแต่ขอคำสุภาพนิดนึงนะเพราะว่าคนมันเจ็บอะเข้าใจ คนมันเจ็บอะมันจะจัดหนักอะคำแบบโอ้โห เราเรียกว่าว่าพ่อว่าแม่ว่าอย่าทำ นะผมมันวิชาของท่านจะเสื่อมห้ามว่าแม่คนอื่น ห้ามว่าแม่ตัวเองวิชาของท่านจะเสื่อมหมด เราไม่ว่าจะเป็นการปลูกเสกพิธีใดก็ตามก็ต้องอัญเชิญอะไรครับ คุณบิดาคู่นางคุณมารดาคู่นางคุณอาจาริยะคู่นางเพราะฉะนั้นวิชาจะเสื่อมทันที นะครับยังมีเทวดาที่คอยคุ้มครองอยู่แต่ไปว่าแม่คนอื่นปุ๊บเสื่อมทันทีครับครูบาอาจารย์เขาบอกไว้เลยห้ามว่าแม่ นะครับว่าพ่อได้เปล่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าท่านบอกว่าห้ามว่าแม่ ครับเสื่อมทันทีครับแม่ตัวเองใครก็รักถ้าไปท่านไปว่าแม่คนอื่นปุ๊บ นะผมแน่นอนเสื่อมทันทีแต่ว่าแม่แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับบางคนก็ได้บุญกุศลมากๆนะครับประคบประหงมอย่างดีบางคนก็นะผมนะเหล้ายาปลาปิ้งครบเลย นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะว่าครับจงเป็นลูกกตัญญูเงียบอย่างเดียวเหมือนอะไรครับเทพสามตาครับเทพของคนจีนนะเทพสามตานะครับพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวไม่รักเลยเอาง่ายๆเขาเรียกว่าเนรเทศไล่ลูกออกจากบ้านด้วยซ้ำ นะครับผมแต่ นะครับผมก็ยังอดทน นะครับหรือว่าจะเป็นเทพนาจา นะครับผมเฉือนเลือดเฉือนเนื้อคืนพ่อแม่ นะครับผมไม่ได้ก็ยังต้องอดทนเพราะนั้นมันไม่มีสิทธิ์เลือกนะผมถึงแม้เราจะโดนมาจัดหนักจัดเต็มเจ้ากรรมนายเวรบางคนถึงก็เรียกว่าเป็นพ่อแม่ตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ว่าก็ต้องอดทนท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับท่านมีอยู่อย่างเดียวครับยุบหนอพองหนอเจ็บหนอ มันเหมือนมีดบาดเจ็บตรงกลางใจก็บอกแล้วไงครับตาสีตาสาใครก็ไม่รู้สัมภเวสีที่ไหนก็ไม่รู้มาด่าท่านมาแกล้งท่านนะผมมากลั่นแกล้งเรื่องราวเร้นลับ ไม่เป็นไรไม่กลัว แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ท่านรักนี่แหละทำกับท่านเองนี่แหละน้ำตามันร่วงไหลมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมน้ำตาร่วงเลยนะครับมันจะสะท้อนกลับไปมันก็โอ้โห มันก็เป็นคนที่เรารักเนาะ จะทำยังไงเนาะ ครับผมมันก็ไปรับมาแล้วเนาะมันไปรับมาแล้วเนาะมันไปรับอะไรมันไปรับพานมาแล้วเนาะนะผมให้ทำยังไงได้เพราะว่ามันมีกากบาท x 3 x นะมันรับมาแล้วบางคน x ตรงกลางหัวใจ มันรับมาแล้ว ให้ทำยังไงได้เนาะครับผมเราก็ดูดวงชะตา เป็นไปได้ด้วยดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดวงเขานั่นแหละครับผมเราจะไปยุ่งเกี่ยวกับโชคชะตามากไม่ได้ เดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวไม่สวยครับผมทำไมยุ่งเกี่ยวกับดวงชะตามากไม่ได้ท่านเคยเห็นคนที่แก้ให้กับคนอื่นหรือไม่ ครับผมพอแก้มากๆมันก็จะดำนะผมมันจะเหมือนกับอะไรบางอย่างแต่ว่าก็กด ครูบาอาจารย์ไม่ลงกดนะครับกดสิ่งต่างๆไม่ลงเพราะว่าครูบาอาจารย์เก่ง แต่ว่า นะครับผมมันก็จะเข้ามาทางด้านเศร้าหมองเศร้าแต่ว่าด้วยจอมขมังเวทที่เข้มขัง มีอำนาจบารมีวาสนาแต่ยังไงก็แล้วแต่ผิวพรรณต่างๆลวดลายต่างๆสังขารมันก็จะอิดโรยได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆอยู่ของเราเงียบๆดีกว่าไหมสายลายมือกากบาทพอเข้าใจความหมายหมอซันนะจ๊ะ ครับผม อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย นะผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะผมอดทนอดกลั้นนะผมสู้กับมันสิครับ มีสิทธิ์เลือกเหรอครับ ท่านมีสิทธิ์เลือกไหมไม่มีสิทธิ์เลือกตกตำแหน่ง8ไม้เท้าครับผมหมอซันเอาไพ่มาเสริมนะแต่จริงๆแล้วนะครับดวงชะตาของสายลายมือกากบาทเรารู้กันอยู่แล้ว แต่เอามาทำนายเสริมเข้าไปอีกนะครับผมเพื่อได้หยั่งรู้เพื่อได้เจอให้เจอในสิ่งที่ใช่ ครับผมแปลว่าโชคชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะเหลียวหลังไปมองครับผมมีอย่างเดียววางมันไว้ปัดมันออกไปนะครับอาบน้ำมนต์มันออกไปแล้วก็ไปในทิศทางของท่าน นะครับผมไปทิศทางของท่านนะครับผมจะไปแก้ไขปรับปรุงมันแก้ไขไม่ได้อะมันเป็นกรรมนะผมแก้ไขท่านจะเศร้าหมองท่านจะเศร้านะผมท่านจะสู้ไม่ไหวบารมีท่านมีมากแค่ไหนขนาดยักษ์คนรักเก่ายังร้องโห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ดวงชะตาท่านอะไรจะขนาดนี้ นะครับผมหมอซันไม่ได้ทำเสียงเล่นๆนะมันขนาดนี้จริงๆ นะครับผมดวงชะตาของท่านหนักนะผมถ้าเปรียบถึงราศียังน้อยกว่านะถ้าเป็นสายลายมือกระบาดก็เรียกว่าหนักโคตรๆนะครับผมในโชคชะตานะครับถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมันตกตำแหน่งกล้าสู้ แต่ มีพลังสู้ปะล่ะ นะผมท่านมีบารมีสู้กับเขาไหมถ้าไม่มีบารมีสู้ได้สู้ได้แต่ตัวสู้ได้กับใจนะผมแต่สู้ไปก็แพ้ เพราะฉะนั้นสร้างสมบารมีนะผมบารมีคืออะไรทำบุญครับบารมีตัวเองนะตรงไปตรงมาอยู่ในศีลธรรมนะผมเอาให้มันเป๊ะ นะผมอย่าให้มันผิดอย่าให้มันพร่อง นะผมครูบาอาจารย์สอนมายังไงเอาให้เป๊ะเขาเรียกว่ามอบตัวถวายชีวิต นะผมสั่งไว้ยังไงเอาชีวิตเข้าแลก นะผมทำตามนั้นเลย นะผมไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะผม นะจะให้มันเหี่ยวเฉาให้มันตายไปเลย นะผมบางคนบอกครูบาอาจารย์บอกห้ามผิดศีลกาเมสุมิจฉาห้ามมีชู้ห้ามมีกิ๊ก ผมมันทนไม่ไหว โอ้มันเห็นสาวๆแล้วมันทนไม่ไหวอาจารย์ มันทนไม่ไหวเองไม่เอาชีวิตเข้าแลกล่ะ ชีวิตเข้าแลกตายก็ตายให้มันเหี่ยวไปเลยนะผมให้มันอดให้มันอยากนะผมไม่ได้นะผมมันต้องเด็ดขาดนะเอาชีวิตเข้าแลก นะผมเพราะฉะนั้นข้อไหนนะครับดื่มเหล้าสุราเมระยะ นะครับให้มันลงแดงให้มันดิ้นกับพื้นไปเลยครับผมในเมื่อครูบาอาจารย์สั่งเอาไว้ห้ามก็คือห้าม ครับผมบารมีไหมครับบารมีนะครับอะไรก็ไม่ได้ผมไม่ไหวอันนี้ไม่ไอคนไม่มีบารมีถ้าเองไม่สู้อย่างนี้ไม่ใช่เรียกมีบารมีนะผมเพราะฉะนั้นเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมบารมีไม่มีก็เองใจไม่สู้ไงครับไม่เอาชีวิตเข้าไปแลก นะผมบารมีอันยิ่งใหญ่ก็คือศีลห้านั่นแหละมันครอบงำอยู่แล้วนะครับกรรมบท10นะผมวิหาร4นะผมแค่นี้แหละนะบารมีอันยิ่งใหญ่บารมี10ทัศอยู่ในนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับครูบาอาจารย์สั่งยังไงเอาชีวิตเข้าแลกและท่านจะมีบารมีสู้กับมันได้ถ้าท่านไม่มีบารมีท่านอย่ามาร้องไห้กระจองงอแงกับหมอซัน นะผมท่านไม่มีบารมีแล้วท่านก็มาร้องไห้กระจองงอแงผมโดนมันแกล้งตลอดชีวิต ผมไม่เคยได้ของดีผมได้ของดีมาก็สู้มันไม่ได้ ก็เทวดาเขาไม่ช่วยเองอ่ะเองไม่มีบารมีบารมีอะไรหมอซันผมไม่เข้าใจศีลห้าไงครับบารมีศีลห้าไงครับ ครับผมวิหารสี่ไงครับครับผมบอกจะกินเหล้าก็ยังฝืนจะกินอยู่อย่างนั้นนะครับผมก็ครูบาอาจารย์เขาไม่ให้กินเพื่อบารมีไงมันสู้กันด้วยใจไงครับ ครับผมเพราะฉะนั้นบารมีอันยิ่งใหญ่ท่านจะชนะมันได้ ถ้าท่านไม่มีบารมีท่านไม่อยู่ในศีลธรรมเทวดาที่ไหนจะมาช่วยเอง นะครับผมนะครับผม ไม่อยู่ในศีลธรรมเทวดาที่ไหนจะช่วยเองนะบทดวงตกนะร่วงเลยนะร่วงทันทีหมอซันยืนยันเลย ไอ้คนไม่มีบารมีเนี่ยครับดวงตกนี่ร่วงทันทีเลยครับไม่อยู่ในศีลธรรมร่วงทันทีเขาเรียกว่าจะเหยียบให้ท่านจมทะลุธรณีเลย นะผมจมทะลุธรณีนะผมเขาเรียกว่าไม่มีคำว่า นะยำเกรงอ่ะผีเขายังกลัวพระนะ ผมผีเขาจะกลัวพระเพราะอะไรพระเขามีศีล นะผมผีเขาจะกลัวทำร้ายคนมีศีลเพราะว่าเขารู้ว่าทำร้ายศีลเดี๋ยวโยมทูตจะลากเขาไปสู่นรก ครับผมใช่ไหมนะผมเพราะฉะนั้นเราเป็นฆราวาสนะเราเป็นไอสายเลือมือกากบาทเนี่ย เรามีศีลเขาก็กลัวเหมือนกันนะ ผมเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับถ้าเองทำคนมีศีลเนี่ยมีบารมีนะ มียักษ์นะมาคุมนะ ครับผมแล้วเขาก็กลัวเขาก็เลยไม่กล้าทำมันก็เบาลงมาหน่อย นะผมแต่ ถ้าเขาส่งผีมา ไอ้นี่ไม่มีศีลเลยอ้าวมันไม่มีคุ้มครองเลยยักษ์ก็ไม่มีเทวดาก็ไม่อยู่ไม่มีอะไรตะกรุดอะไรมันใส่เป็นร้อยอันนะผมตะกรุดนะครับมหาหลูดมาตะกรุดกันผีโอ้โหตะกรุดนารายณ์ตึงไตรภพมันใส่หมดเลยทุกตะกรุด แต่ว่าเทวดาไม่อยู่กับมันเลยเพราะมันไม่มีศีลธรรมมันผิดทั้งหมด5ข้อรวดเลยข้อ1มันก็ฆ่าสัตว์ข้อ2มันก็ขโมยของข้อ3มันก็มีกิ๊กมีชู้ข้อ4มันก็โกหกเข้าไปทั่วเลยหลอกลวงปิ้นป้อนนะผมทำให้คนอื่นตกทุกข์ได้ยากข้อ5มันดื่มเหล้าสุราเมรัยโอ้โหเมาปิ้นทุกวันเลยนะผมโอ้โหเทวดาที่ไหนอยู่ด้วย นะไม่อยู่ด้วย นะผมเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเกิดขึ้น มันส่งผีมาผีมันก็บอกว่าหัวเราะเลยหวานละทีนี้ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไอ้คนแบบนี้หวานเจี๊ยบ ครับผมเอามันทีเดียวเอาให้มันวิปลาสไปเลย เอาให้มันเป็นง่อยเป็นงอกไปเลย โอ้โหหวานเจี๊ยบเทวดาไม่อยู่ด้วยเอาใส่ตะกรุดเป็นหมื่นเป็นพันยังช่วยไม่ได้ ครับเทวดาไม่อยู่ด้วยเทวดาอยู่ด้วยเทวดาก็เฉย นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างครับผมอยู่ที่บารมีของท่านเพราะฉะนั้นในปี 2568 ครับผมสายลายมือกากบาทบารมีจัดหนักจัดเต็มนะครับถือศีลห้าไว้นะครับ เราเป็นคนไทยเราเอาชีวิตเข้าแลกด้วยศีลนะอย่าไปยอมเสียศักดิ์ศรีนะครับ อย่าเสียศักดิ์ศรีนะเทวดาจะอยู่กับท่านยักษ์คนรักเก่าร้องโอ้โห จัดหนักจัดเต็มเลยพี่นะ จัดหนักจัดเต็มนะถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูได้ครับค่าครูมีตั้งแต่โบราณโบราณ นะครับผมนะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมค่าครูเป็นเรื่องที่สำคัญพอตัวนะกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับกด Super Thanks นะครับ thank you มากๆสวัสดีครับ